สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ย่าเด็กหญิงเจ็ดขวบดับในรถตู้จุดธูปเชิญวิญญาณหลังได้ยินเสียงร้องไห้หน้าบ้านเมื่อวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าความคืบหน้าหลังเด็กหญิงเจ็ดขวบถูกลืมอยู่ในรถตู้รับส่งนักเรียนจนเสียชีวิตหลังจากที่พ่อและแม่เด็กหญิงเจ็ดขวบพร้อมทนายได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรพานทองเพื่อมาถามความคืบหน้าของคดีทางคุณย่าและครอบครัวได้เดินทางมาให้กำลังใจพ่อและแม่พร้อมตั้งใจว่าในวันนี้จะนำธูปมาจุดเชิญดวงวิญญาณเด็กหญิงเจ็ดขวบกลับบ้านโดยนางยุพินย่าเด็กหญิงเจ็ดขวบเปิดเผยว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาป้าของน้องได้ยินเสียงหลานมาร้องไห้อยู่บริเวณหน้าบ้านนานจนต้องออกไปดูแต่เมื่อออกไปก็ไม่พบหรือเห็นใครโดยป้าที่ได้ยินก็ยืนยันว่าเป็นเสียงของน้องทางครอบครัวจึงพูดคุยกันว่าจะนำธูปมาจุดบริเวณรถตู้ที่จอดอยู่ในโรงพักซึ่งเชื่อว่าดวงวิญญาณของน้องนั้นต้องอยู่และไม่ได้ไปไหนจึงไปร้องไห้อยู่หน้าบ้านเพื่อที่จะสื่อให้ทางครอบครัวทำอะไรสักอย่างจึงตกลงกันว่าจะต้องทำพิธีจุดธูปเชิญดวงวิญญาณน้องให้กลับบ้านไม่ให้เร่ร่อนไปไหนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ